ใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นำพาให้เรามาเจอกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เราเจอกันในวันนี้ แสดงว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจารย์ขอเลือกไพ่มาห้าใบนะว่าไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่นะคะ ก็จะมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ ตามที่คุณอยากจะได้นะคะ ที่จะมีเข้ามานะ ขอให้คุณตั้งใจนะคะ แล้วก็รักษามาตรฐานในการทำงานของคุณให้ดีนะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่กำลังที่จะสดใสราบรื่นแล้วค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคลาภ การเดินหน้าโอกาสที่ดี บ้านที่ดินทรัพย์สิน ที่คุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ และสำหรับใบที่สามนะคะ Hangman ขึ้นมาค่ะ อะไรที่ผ่านไปแล้วนะคะ ก็ให้ผ่านไปต่อจากนี้ไปขอให้คุณ move on แล้วก็เดินหน้านะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ต้องบุกเบิก ปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนความคิดนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วก็สิ่งที่ดีนะคะ ส่วนใบที่สี่นะคะ Justice ขึ้นมานะคะ การตัดสินใจนะคะ การตกลงการเซ็นสัญญาต่างๆนะคะ อะไรก็ตามที่คุณเลือกหรือตัดสินใจ ก็ขอให้กล้านะคะ กล้าที่จะเลือกกล้าที่จะตัดสินใจในทางที่ถูกที่ควร เซนส์ของคุณจะบอกในเรื่องของความถูกต้องนะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีคุณตัดสินใจที่จะตัดออกไปจากชีวิตคุณได้เลยนะคะ จากนี้นะคะ ให้รักตัวเองให้มากๆ แคร์ตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขนะคะ แล้วใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความ แล้วก็จะต้องมีการพูดคุยการประนีประนอมต่างๆนะคะ หรือว่าเรื่องเอกสารสัญญานะคะ ก็จะมีความราบรื่นและผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ และใบสุดท้ายเจ็ดไม้ขึ้นมา ถึงแม้ในช่วงนี้ชีวิตคุณจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ แต่คุณก็จะมองเห็นอนาคตที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น อาจารย์เชื่อว่าจะมีสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ขอให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ศรัทธาในตัวเองว่าตัวของคุณนั้นมีสิ่งที่ดีอยู่ในตัวเรานะคะ เราสามารถที่จะทำได้ตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ แล้วคุณเดินหน้าต่อไปนะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ว่าจากนี้ไปคุณจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ